นะครับ อันนี้นะครับขาที่หนึ่งขาที่สองขาที่สามเนี่ยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับขาที่หนึ่งขาที่สองขาที่สาม นะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับขาซอส นะครับขาที่สี่นะครับก็คือขาเกตนะครับห้า หก เจ็ด แปดนะครับตัวนี้จะเป็นขาเด่น นะครับ อ่าซอสเกตเด่น นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา วัดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสัญลักษณ์กัน นะครับสัญลักษณ์ของ มอสเฟตนะครับ ชนิด P นะครับ ชนิด P เนี่ยนะครับลูกศรมันจะเป็นลักษณะของลูกศรหัว หัวออกนะครับก็จะชี้ออกอย่างนี้นะครับถ้าเป็นเฟส P นะครับ ถ้าเป็นเฟส P ก็คือจะเป็นลูกศรชี้ออกนะครับ อ่าแล้วก็นะครับเวลาที่เวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับ มอสเฟต ที่เป็น มอสเฟต ประเภท enhancement มอสเฟต เนี่ยนะครับ พวกนี้ก็คือจะมีนะครับมันจะมีไดโอดนะครับไดโอดหนึ่งตัว นะครับไดโอดหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ ต่อไว้ในวงจร นะครับจะไปต่อลักษณะอย่างนี้ นะครับ การต่อลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใช้งานนะครับเวลาที่ใช้งานไดโอดเนี่ยนะครับ เอ่อเวลาที่ใช้งานนะครับตัว มอสเฟต นะครับ มอสเฟต P channel นะครับ จะเอานะครับจะเอาด้านที่เป็นขานะครับขาซอสนะครับ ขาซอสเนี่ยต่อกับไฟนะครับขาซอสตัวนี้ จะต่อ อ่าต่อกับไฟเข้านะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นไฟออกนะครับตัวนี้จะเป็นไฟออก อ่าตัวนี้เป็นขา control นะครับเป็นขา control นะครับเอาไว้ อ่าสั่งงานนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น อ่าในเวลาที่เราตรวจเช็คนะครับขา D นะครับขา D เป็นบวกขาซอสเป็นลบนะครับ อ่ามาดูตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมเอ่ย นะครับไล่ไปนะครับหนึ่ง สอง สาม นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับอ่าขาซอสอยู่ฝั่งนี้นะครับซอสนะครับฝั่งนี้ก็เป็นขาเด่นนะครับ อ่าคราวนี้ถ้าซอสเป็นลบนะครับขาซอสเป็นลบ นะครับขาเด่นนะครับขาเด่นเป็นบวก นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ซอสเป็นลบนะครับ เดนเป็นบวกนะครับ มันจะเกิดแรงดันนะครับ เกิดแรงดันตกคร่อมนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยนะครับ มันคือ แรงดันที่วัดได้นะครับ แรงดันที่วัดได้จากตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะครับ ในกรณีที่นะครับขาเดนเนี่ยนะครับ ได้รับแรงดันไฟบวก นะครับ ก็คือสาย สายมิเตอร์นะครับ สายแดงเนี่ยนะครับ ต่อเข้าที่ขาเดนนะครับ สายขาแดง นะครับ แล้วก็สายมิเตอร์นะครับ สายสีดำนะครับ ต่อเข้าที่ขาซอสนะครับ ค่าที่ได้นะครับ ค่าที่ได้ มันก็คือค่าที่เกิดขึ้นจาก ตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นจากการวัดค่าไดโอด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ย่านวัดไดโอดนะครับ ที่เราใช้ย่านวัดไดโอดวัดค่าเนี่ยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถแยกนะครับ แยกการทำงานของอ่าไม่ใช่แยก ก็คือเราสามารถจะบอกได้ว่าตัว มอสเฟต ตัวเนี้ยเป็น มอสเฟต ชนิดไหน นะครับ เป็น มอสเฟต ชนิดไหนอ่าอย่างตรงนี้ นะครับ อ่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ขาที่เป็นขาซอสนะครับ ขาหนึ่ง ขาสอง ขาสามนะครับ เป็น ขาซอสนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็คือซอสนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็จะเป็นขาเด่นนะครับ อ่า ค่าที่ได้ก็คือ คือการจ่ายไฟที่เป็นไฟนะครับ ไบอัสตรงนะครับ ก็คือไบอัสตรง นะครับ ทำให้มันสามารถกระแสแรงดันเนี่ยนะครับ เกิดแรงดัน ไหลผ่านนะครับ เกิดเป็นแรงดันตกคร่อมนะครับ แรงดันตกคร่อมไดโอดตัวนี้นะครับ มีกระแสไหลมีแรงดันนะครับ ค่าที่ได้ก็คือวัดได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ในทางกลับกันถ้าลองสลับ นะครับ ลองสลับข้างนะครับ อ่า ค่าที่ได้นะครับ ค่าที่ได้ก็คือ อ่า จะเป็น โอ แอล นะครับ โอ แอล อ่า over limit นะครับ ก็คือวัดค่าไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราวัดอย่างเมื่อกี้นะครับ เวลาที่เราวัดเนี่ยนะครับ ถ้าวัดแดงนะครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราวัดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ค่าที่ได้ก็คือจะเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ เพราะว่าการจ่ายไฟเนี่ยคือจ่ายไบอัสตรง นะครับ แต่ถ้าเป็นแดงนะครับ แดงมาจับที่ขาซอสนะครับ ดำมาจับที่ขาเด่น นะครับ ค่าที่ได้นะครับ ก็คือมันไม่สามารถจะวัดได้ นะครับ ไม่สามารถจะวัดได้ เพราะสายมิเตอร์นะครับ สายสีแดงเนี่ยนะครับ ไฟเป็นบวกนะครับ สายดำก็คือไฟมันจะเป็นลบ นะครับ เพราะฉะนั้นมันวิ่งผ่านตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันวิ่งผ่าน ค่า วิ่งผ่านไดโอดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าอย่างเวลาอย่างค่าที่ได้นะครับ ค่าที่ได้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็น อ่า ตัวนี้นะครับ อ่าถ้าเป็นเมื่อกี้นะครับ สายแดง นะครับ สายแดงจับขา drain นะครับอ่าสายดำอ่าขาซอสนะครับ อ่าคราวนี้นะครับ อ่า อันนี้นะครับ สายสีแดงจับขาซอสนะครับ สายสีดำนะครับ จับขา drain นะครับ ค่าที่ได้ก็คือ อ่า over limit นะครับ ก็คือวัดค่าไม่ได้นะครับ มันคือการวัดค่าไม่ได้ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวัดเนี่ยนะครับ เราเลยสามารถจะบอกได้ว่า อ่า เวลาเราวัดนะครับ เราจึงบอกได้ว่ามันเป็นชนิดไหนนะครับ มันเป็นชนิดไหน นะครับ ก็คืออชนิด P channel เนี่ยนะครับ เป็น P channel นะครับอันนี้จำไว้นะครับ P channel นะครับ ขา ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด ป้อนไฟบวกนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ป้อนไฟลบ นะครับ ค่าที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ค่าที่ได้ก็คือจะเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับ พอเวลาป้อนกลับนะครับ ก็คือกับสายมิเตอร์เนี่ยนะครับเราลองวัดดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ค่าที่ได้ก็คือมันจะอ่าน มันจะอ่านค่าไม่ได้นะครับ มันจะอ่านค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับ มอสเฟตที่เป็น มอสเฟตชนิด P channel เนี่ยนะครับ P channel เวลาที่เราใช้สายสีแดงนะครับ สายสีแดงจับที่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ดำจับที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มันก็จะขึ้นค่ามานะครับ อันนี้ก็คือเป็น มอสเฟตชนิด P นะครับ มอสเฟต P channel ที่สามารถ ที่ใช้งานได้ปกตินะครับ ที่ใช้งานได้ปกตินะครับ ค่าที่ได้มันก็จะตามนี้ นะครับ ค่าที่ได้จะตามนี้